เรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครท่านกรุณาสารนันท์ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจท่านกำนันท่านผู้นำ พี่น้องประชาชนคณะผู้บริหารนักเรียนครูตลอดจนพี่น้องชาวตำบลนาคำและผู้เข้าร่วมการแข่งขัน อยู่ในคำขวัญของอำเภอซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำได้นำเรียนแล้วว่ามีงานแข่งเรือด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้มีการสืบสานให้มีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะกิจกรรมที่ดีๆนี้ไว้เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีและให้พี่น้องเราได้มารวมกันนะคะการจัดงานของการแข่งเรือไม่ใช่ว่ามาแล้วต้องจัดได้เลยกว่าจะมาเป็นงานแข่งเรือมันก็ต้องมาดูในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของสถานที่ถ้าท่านใดได้มาเห็นบรรยากาศก่อนหน้านี้เนาะท่านนายกนะตรงนี้ไม่ได้ มองแล้วเห็นน้ำแบบนี้นะคะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วถูกไหมคะกลางเดือนที่แล้วเรามีการจัดกิจกรรมเอาบัวออกเอาวัชพืชออกนะคะเป็นกิจกรรมจิตอาสาโดยความร่วมมือของทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำผู้นำพี่น้องประชาชนและส่วนราชการต่างๆนะท่านจึงได้เห็นสภาพนะคะของหนองน้ำก็คือ ห้วยหนองม่วงแห่งนี้นะที่ไม่มีบัวไม่มีวัชพืชที่สะอาดและมีความเหมาะสมมีความพร้อมที่จะใช้เป็นสถานที่แข่งเรือนะคะอันนี้ก็คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการเริ่มจัดงานนะคะแล้วก็การแต่ละวันก็จะมีพี่น้องเรามาซ้อมและผู้นำเราก็มาให้กำลังใจเพราะนั้นก็คือที่ไปที่มาและเป็นการไทยปีนี้เรายกระดับเป็นงานของอำเภอท่านก็เห็นว่าท่านนายกกระซิบว่าวันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมงานเยอะแน่นอนท่านนายกเมื่อเป็นงานอำเภอนะคะเราก็อยากเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนได้มามีส่วนร่วมปีนี้งบประมาณยังไม่เต็มที่นะคะได้รับสนับสนุนหลักจากภาคส่วนต่างๆนะคะจากทางอบจด้วยจากทางเงินของทางท้องถิ่นแล้วก็การจัดกิจกรรมของผู้นำที่อยู่ในพื้นที่ช่วงเย็นก็จะมีกิจกรร รำวงย้อนยุคแล้วก็กิจกรรมหลายๆกิจกรรมเพราะนั้นปีนี้อาจจะยังไม่ได้เขาเรียกว่าอลังการจนเกินไปเนาะท่านผู้ใหญ่ท่านนายกปีหน้านะคะเราก็จะมีการสรุปถอดบทเรียนแล้วก็จะให้ ทีมงานเรานะผู้ที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการจัดงานรวมโดยท่านนายกนะได้มาปรับแผนในปรับรูปแบบในเรื่องของกิจกรรมนะคะโดยความเห็นชอบโดยความ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะคะก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะจะเป็นแบบอย่างให้ที่อื่นได้แล้วก็ที่สำคัญอาจจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะคะแล้วก็เป็นการฝึกปรือนะคะกับนักฝีพายของอำเภอเรารวมทั้งเป็นการฝึกของฝีพายจากต่างอำเภอที่มาร่วมแข่งขันนะคะแล้ววันนี้ก็มีการ แข่งเรือของทีมงานนะคะ วี ไอ พี ก็คือท่านหัวหน้าส่วนกับผู้นำด้วยนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าการก็จะมีแบบนี้ทุกปีก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันแชร์นะคะส่งไปทางสื่อต่างๆนะคะว่าบ้านเราอำเภอเรานะคะตำบลของเรามีกิจกรรมมีประเพณีที่ดีๆแบบนี้นะดิฉันก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางอบต.นาคำซึ่งเป็นแม่งานหลักท่านกำนันตำบลนาคำทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผู้นำในพื้นที่นะคะรวมทั้งหลายๆท่านที่มีส่วนสนับสนุนให้การจัดการนี้นะคะมีความสมบูรณ์มากที่สุดและก็ขอบคุณส่วนราชการหน่วยงานที่มาร่วมเป็นเกียรติและก็มาร่วมกิจกรรมนี้รวมทั้งทุกๆภาคส่วนนะที่ได้สนับสนุนการจัดงานก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะบรรลุวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ให้พวกเรานะคะได้ มีความสุขนะคะในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็จะเป็นภาพที่พวกเราได้จารึกไว้ในปีต่อไปก็จะมีการจัดแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดงานเป็นผู้ชมที่ดีนะคะแล้วก็ให้ ช่วยกันนะคะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรื่องขยะต่างๆดูแลในเรื่องของความสงบต่างๆนะคะในการจัดงานเพื่อที่จะให้งานของเราเรียบร้อยต่อไป แล้วก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการประเพณีแข่งเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือครับให้ท่านนายอำเภอวานรนิวาสนะครับ
น้ำห้วยโทงหล่อเลี้ยงชีวีชาววานอนสุขีเสมอมา ชาววานอนใจดีนักหนาอยากเชิญมา เที่ยววานอนนิวาส